นานๆที
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นานๆทีเนี่ยจะซื้อของกับเขานะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นชิ้นเดียวที่ซื้อที่เกาหลีเลยนะครับที่เหลือเนี่ยขอของเขากินหมดเลย
อ๋อ โอเค ค่ะ
นะครับผม
ถือว่าเป็นสมบัติที่มีค่าของน้องกันเลยเชียว
เพราะฉะนั้น มีค่ามากครับผม
เอาละเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีน้องกัน
เอา100 บาทแล้วกันครับ
โอ้โหพี่ว่าต่ำไปไหม
ต่อไป
ให้ทีหนึ่งเลย
จากหัวใจนะครับ 100 บาท
จากหัวใจ จากหัวใจคือ100 บาทอ่ะมาเริ่มต้นหมวกน้องกัน100
ครับผม
เชิญค่ะ
บาท ฮะ
โอ้โห
เห็นไหม
ผมไม่ยอมผม5,000ผม5,000 ไม่ยอม
ฮะ คุณน้อง
อยากได้เลย
พี่โน่
หนึ่ง
หมวกจากเกาหลี
พี่โน่เอาจริงจังเปล่า
หนึ่ง 5,200
กันใจเย็นดิเดี๋ยวโถของดี
อ่ะ
มีรีบนับไปไหนแล้ว
ตอนนี้พี่โน่ให้มาที่ 5,000 แล้ว
5,000 5,000
นะคะ 5,000
อ่ะ 5,000
นี่เท่าไหร่คะ
5,000 6,000 มา6,000
6,000 ค่ะ พี่โน่ทำไมเงียบไปคะ
ก็ค่าตัวคอนเสิร์ตหมดแล้ว
6,000 ค่ะ
9,000ครับ9,000 ครับ
ไหนคะ9,000
9,000
ครับ
9,000แล้ว
10,000
10,000
เท่าไหร่คะตอนนี้ 10,000 แล้วนะคะคุณพี่เสื้อฟ้าค่ะมีใครอีกคะ
เหลือนะครับ
10,000 ครั้งที่หนึ่ง
15,000
15,000 บาท
ทางด้านไหนทางด้านไหน
15,000 บาท
นี่ไงคะ
ขวามือโอ้แหลมเลย
15,000 บาทครั้งที่หนึ่งมาเร็ว15,000 บาท
เท่าไหร่คะ 20,000 ค่ะด้านหลังสุดนะคะ
20,000 บาท
ว้า ว
20,000 บาทแล้ว
มี
พี่โน่
20,000 บาท
ใคร
แต่งเพลงดีกว่าระหว่างรอแต่งเพลง
จะให้มากกว่านี้ไหม
แต่งเพลงให้เขา
ให้เขา
เมื่อคนหน้าตาดีแล้วยังจิตใจดี
20,000
ผมซาบซึ้งจริงๆเลยนะจ๊ะ
20,000แล้ว
อ่ะ
ทางด้านนี้
20,000 บาท 20,000 บาทมาเลย 20,000 บาท
หมวกน้อยใบนี้ ใครจะเป็นคน